สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมยังอยู่กับกีตาร์ Umeda นะครับสีดำคอขาวตัวนี้นะครับ ที่ติดค้างมาจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผมเป็นกีตาร์ที่ผมซื้อมาพร้อมๆกันกับกีตาร์ตัว Sunburst นะครับซึ่งตัวนี้ก็เลือกให้มันเป็นคอขาวเพื่อที่จะให้มันแตกต่างกันนะครับซึ่งคอขาวคอดำเนี่ยราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับคอขาวจะแพงกว่าประมาณสักห้าสิบบาทนะครับราคานะครับตีกลมๆก็สัก สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับเป็นกีตาร์ราคาประหยัดนะครับที่มีงานประกอบที่ดีนะครับมีพื้นฐานที่เรียกว่าโอเคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกบิดนะครับเรื่องของหย่องนะครับเรื่องของผิวงานเรื่องของ touching setup นะครับเรียกว่าทุกๆอย่างเนี่ยทำมาค่อนข้างลงตัวนะครับเป็นกีตาร์ที่มีพื้นฐานที่ดีนะครับเรียกว่าซื้อไปเนี่ยจะเอาไป modify upgrade เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้สบายๆนะครับผมมีคำถามหนึ่งนะครับที่ผมได้รับมาโดยตลอดนะครับจากการทำ channel นะครับว่ากีตาร์ราคาประหยัดนะครับที่อยู่ในกลุ่มราคาประหยัดเนี่ยสักราคาหลักพันกว่าบาทนะครับ สองพัน สามพัน บาทเนี่ยถ้าเรายังไม่มีงบในการอัปเกรดนะครับมันจะสามารถเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับคลิปนี้นะครับก็เลยจะมาแบบ แหวกคอนเซปต์ช่องหน่อยนะครับปกติเราจะได้กีตาร์มานะครับเราก็จะมา modify นะครับอัปเกรดนะครับแล้วก็เทียบให้ดูว่าก่อนทำหลังทำเป็นยังไงบ้างนะครับแต่คลิปนี้นะครับผมจะไม่มีการ modify upgrade นะครับไม่มีการเปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะครับทุกๆอย่างจะเป็นพื้นฐานเดิมของกีตาร์นะครับแต่ว่านะครับเราจะมา set up มันนะครับให้มันตอบโจทย์การเล่นให้มันตรงใจมากขึ้นนะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันเรื่องนี้ครับผมมีคอมเมนต์นะครับหลายๆคนนะครับถามเข้ามาถึงกีตาร์ตัวนี้นะครับในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงกีตาร์ตัวนี้กันก่อนนะครับสั้นๆนะครับ นะฮะก็นะครับเป็น Strat นะครับสีดำนะครับสีแบบซาตินนะครับซึ่งผมมองว่าสีซาตินเนี่ยกับ Strat เนี่ยมันค่อนข้างลงตัวมากๆนะครับมันให้ look ที่ค่อนข้างวินเทจนะครับเวลาที่มันโดนแสงโดนไฟผมรู้สึกว่ามัน มันลงตัวค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ single coil สามตัวนะครับ เป็น single coil ของยี่ห้อ Umeda เองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมแกะมา มันพบว่ามันเป็นปิกอัพแบบเซรามิกนะครับ แล้วก็มีหนึ่ง volume สองโทนนะครับ selector ห้าทางนะครับหย่อง tremolo นะครับ ก็เรียกว่าเป็นสเปคพื้นฐานนะครับของกีตาร์ Strat ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับเรื่องของน้ำหนักนะครับที่ค่อนข้างเบานะครับ ถือมือเดียวแบบแกว่งได้สบายนะครับทำให้เราคล่องตัวมากขึ้นเวลาที่เราเล่นนะครับ อันนี้นะครับ fingerboard ตัวนี้เป็นคอขาวนะครับ เป็นเมเปิลนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับให้ gain คอที่ค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเทียบกันนะครับ ผมรู้สึกว่า gain คอแบบเนี้ย เป็น gain คอที่ค่อนข้างเกรดดีนะครับ ถ้าเทียบกันกับพวกกีตาร์แบบราคาประหยัดของพวกแบรนด์ที่ทำ sub-brand ออกมาครับ อย่างพวก Squier หรือพวกแบรนด์อื่นๆที่มันอยู่ในเกรดที่แบบขายราคาสัก ห้าหกพัน บาท เจ็ดพัน บาท แปดพัน บาทนะครับ ผมรู้สึกว่า gain คอแบบเนี้ยเป็น gain คอที่อยู่ในเกรดประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งสวยนะครับเกินราคามากๆนะครับ แล้วก็นะครับตัว headstock ก็ค่อนข้างลงตัวนะครับ นะฮะออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนของลูกบิดนะครับก็เป็นลูกบิดของ Umeda เองนะครับ อันนี้ก็มีสกรีนนะครับโลโก้ของ Umeda นะครับมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลูกบิดแนว modern นะครับ ผิวงานของโลหะค่อนข้างดีนะครับ ไม่ขรุขระนะครับ ค่อนข้างเรียบเนียนนะครับ แล้วก็ลูกบิดนะครับ ให้สัมผัสที่ค่อนข้างโอเคครับไม่ไม่นิ่มจนรูดกลับได้นะครับ แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับทำให้มันเวลาที่เราจูนเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้จริงเลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็มี contour ตามแบบ Strat นะครับ แล้วก็มีเพจหลังนะครับที่มีโลโก้ Umeda นะครับผม ซึ่งโดยรวมแล้วก็นะครับเป็น Strat ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ สวยงามลงตัวแล้วก็มีพื้นฐานสเปคที่ค่อนข้างโอเคนะครับผมกลับมาพูดถึงเรื่องการ setup กันก่อนนะครับ ผมเองนะครับต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับที่เปิด shop รับงานมาเป็น สิบ สิบ ปีนะครับหรือว่าเป็นช่างที่มีชื่อเสียงนะครับ แต่ก็มีโอกาสนะครับทำงานในร้านเครื่องดนตรีนะครับมาเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ด ปีนะครับก็ได้รับโอกาสนะครับในการ setup กีตาร์ให้กับทางร้าน หรือว่า setup กีตาร์ให้กับลูกค้าที่มาซื้อกีตาร์นะครับก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับทำให้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานความชอบที่ต่างกันนะครับบางคนชอบ action แบบต่ำๆนะครับบางคนชอบสูงหน่อยนะครับบางคนดีดหนักบางคนดีดเบานะครับบางคนชอบปิกอัพแบบสูงบางคนชอบปิกอัพแบบต่ำๆนะครับอันนี้ผมว่ามันเป็นพื้นฐานที่แต่ละคนเนี่ยมีไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าการ setup เนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จที่มันตายตัวนะครับแต่ละคนนะครับควรต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบแบบไหน แล้วก็ควรที่จะลองฝึกนะครับ setup กีตาร์ด้วยตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้นะครับการ setup ที่มันตอบโจทย์ตรงใจตัวเองมากขึ้นนะครับผมแต่เรื่องที่ควรรู้นะครับในการ setup กีตาร์นะครับก็คือเรื่องของพื้นฐานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขันคอนะครับถ้าเราเช็คแล้วนะครับพบว่าคองอหรือคอโก่งเนี่ยเราจะขันหรือว่าจัดการยังไงนะครับหรือว่าการตั้งปิกอัพให้มันสูงขึ้นหรือว่าต่ำลงนะครับมันให้ผลยังไงบ้างนะครับหรือว่านะครับการเซตนะครับความสูงนะครับของตัว saddle นะครับทำยังไงนะครับหรือว่าการเซตสปริงนะครับต้องทำยังไงบ้างนะครับแต่ละแบบเนี่ยให้ผลยังไงนะครับอันนี้ก็เรียกว่ามันเป็นพื้นฐานนะครับที่เราควรต้องรู้กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปลอง setup ด้วยตัวเองนะครับขั้นแรกนะครับตอนที่ผมได้กีตาร์มานะครับผมก็จะเช็คที่คอก่อนนะครับว่าคอตอนนี้นะครับกีตาร์เนี่ยมันมีความโก่งหรืองอนะครับวิธีเช็คก็คือผมจะใช้วิธีการมองนะครับจากตัวบริเวณท้ายกีตาร์นะครับวิธีมองอย่างนี้ครับ ก็คือเล็งนะครับเล็งเข้าไปนะครับ เพราะว่าสายกีตาร์เนี่ยมันจะถูกขึงนะครับเป็นเส้นตรงอยู่แล้วนะครับ คือสายกีตาร์เวลาเวลาที่มันถูกจูนให้ตรงนะครับ มันจะตึงเป็นเส้นตรงนะครับ เราก็ใช้สายกีตาร์เนี่ยเป็นตัวเป็นเหมือนเป็น guideline นะครับว่าเช็คดูว่าถ้า fingerboard ของเรานะครับมันขนานกันไปนะครับกับสายกีตาร์เนี่ยก็แสดงว่าตอนนี้คอมันตรงนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คองอเนี่ยเราจะเห็นว่า fingerboard นะครับมันมีความมีความโค้งนะครับโค้งลงนะครับ ก็คือสายด้านบนเนี่ยมันจะตรงนะครับ แต่ว่า fingerboard เนี่ยเส้นของ fingerboard มันจะโค้งนะครับ อันนี้คือคองอนะครับ หรือว่าถ้าคอมันโก่งก็คือคอนะครับ fingerboard เนี่ยมันจะโค้งขึ้นมาครับ ก็คือสายด้านบนจะตรง แต่ว่าด้านล่างจะมีความโค้งขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับที่ผมใช้ในการเช็คคอนะครับว่าตอนนี้คอกีตาร์เรามันโก่งงอหรือว่ามันตรงอยู่นะครับผม พอเรารู้ว่ากีตาร์เราเนี่ยมันคองอหรือว่าคอโก่งนะครับ เราก็จะใช้หกเหลี่ยมนะครับที่แถมมากับกีตาร์นะครับในการขันนะครับคอให้มันให้มันตรงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมมองว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องตรงเสมอไปนะครับ บางคนชอบเล่น action แบบสูงหน่อย หรือว่าบางคนเล่นแบบดันสายเยอะๆนะครับ อาจจะต้องการคอที่มันมีความงอนิดนึงนะครับ เพื่อเว้นนะครับระยะความสูงนะครับของสายกับกับ fret นะครับให้มันมีความสูงที่มันห่างกันหน่อยนะครับทำให้เวลาที่เราดันสายหรือว่าการเล่นเนี่ยมันมี space ให้สายมันสั่นได้มากขึ้นนะครับ มันก็จะได้เรื่องของ sustain หรือว่าเรื่องของเนื้อเสียงที่มันเต็มกว่านะครับแบบที่มันต่ำๆนะครับเพราะที่มันต่ำมากๆเวลาที่เราดีดไปเนี่ย space นะครับของช่องว่างที่มันทำให้สายมันแกว่งได้เนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยทำให้มันแกว่งเสร็จปุ๊บมันอาจจะไปตี fret ทำให้ sustain มันสั้นลงหรือว่าเนื้อเสียงมันมีความบางลงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกายภาพอย่างหนึ่งของการ setup นะครับผม หลังจากที่ผมเช็คคอกีตาร์ตัวนี้นะครับพบว่าตอนนี้คอมันมีความงออยู่นิดนึงนะครับผมก็จะขันนะครับให้มันกลับมาตรงนิดหน่อยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ตรงจนตึงมากเกินไปนะครับผมก็จะใช้วิธีการขันคอนะครับซึ่งวิธีการขันนะครับก็นะครับให้เราเช็คดูก่อนว่าตอนนี้กีตาร์เรามันคองอหรือว่าคอโก่งนะครับถ้าคอมันงอนะครับจะขันให้มันตรงนะครับก็คือใช้วิธีการขันแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับหรือว่าถ้าจำง่ายๆก็คือนะครับ ถ้าสอดเหล็กเข้าไปนะครับบริเวณตรงนี้แล้วนะครับก็คือ ขันขึ้นมาด้านสายบนนะครับขันขึ้นมาด้านสายหกนะครับถ้าคอมันงอนะครับถ้าเราจะขันให้มันตรงนะครับก็คือขันขึ้นมาด้านบนนะครับหรือว่าขันแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับแต่ถ้าคอมันโก่งนะครับหรือว่าคอมันโค้งขึ้นมานะครับวิธีการขันก็คือขันลงไปหาสายล่างนะครับหรือว่าขันแบบตามเข็มนาฬิกานะครับผมหลังจากที่เราปรับคอเสร็จนะครับให้มันคอตรงนะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของอันที่ saddle ต่อนะครับ saddle ก็คือส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่กำหนดความสูงต่ำของตัวสายนะครับแต่ว่ากีตาร์ตัวนี้นะครับทางร้าน Music Plus เนี่ยเขา set up มาค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผมก็เลยจะไม่ได้ไปปรับเพิ่มเติมอะไรนะครับแต่ในกรณีที่เราได้กีตาร์มาแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยพอใจนะครับกับความสูงต่ำของตัวสายนะครับเราก็จะใช้หกเหลี่ยมนะครับตรงนี้นะครับเล็กๆนะครับซึ่งปกติเนี่ยมันจะมีแถมมากับกีตาร์นะครับ ก็คือใช้หกเหลี่ยมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ตรงช่องปรับของ saddle นะครับ แล้วก็หมุนนะครับ ปรับให้มันสูงต่ำขึ้นลงตามต้องการนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับเขาก็จะ set up กันแบบให้มันไล่ระดับนะครับ จากนะครับ สาย หก สายหนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างต่ำกว่าสายที่อยู่ด้านในนะครับ เพราะว่าต้องการปรับเป็น radius นะครับ radius ก็คือความโค้งนะครับรัศมีความโค้งนะครับ เพราะว่าคอกีตาร์เนี่ยมันจะมีความโค้งนะครับ ถ้าสังเกตดูครับคอกีตาร์เนี่ยมันจะเป็นแบบที่มีความโค้งอยู่นะครับ มันจะไม่ได้แบนราบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็จะตั้งนะครับ saddle นะครับให้มันแบบมีความโค้งนะครับตาม radius ของคอนะครับ ซึ่งก็จะตั้งให้คู่นะครับ สายคู่ก็คือสาย สาม สายสี่เนี่ยค่อนข้างสูงกว่าหน่อยนะครับ สาย สอง สายหนึ่งนะครับหรือว่าสาย สี่ กับสายหกเนี่ยจะค่อนข้างต่ำลงมาหน่อยนะครับ เพื่อทำให้มันเป็นรัศมีความโค้งนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยตั้งแบบโค้งๆเท่าไหร่ครับ ผมจะตั้งให้มันรู้สึกว่าเล่นแล้วชอบนะครับ เพราะว่าตั้งแบบโค้งแล้วผมรู้สึกว่ามันเล่นแล้วไม่ค่อยเข้ามือผมเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าตั้งตามความต้องการนะครับจะสูงจะต่ำเนี่ยเราก็ปรับเอาตามความต้องการนะครับ อันนี้เรียกว่าไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ปรับเอาเลยนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าลองทำด้วยตัวเองนะครับ ลองทำเสร็จแล้วก็เล่นดูนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ไปลองทำกันได้ครับผม อันนี้ไม่ยากนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของปิกอัพนะครับ ปิกอัพเนี่ยเราสามารถตั้งความสูงต่ำของมันได้โดยการที่ขันนะครับน็อตบริเวณที่อยู่ด้านข้างปิกอัพแบบนี้นะครับ ถ้าเราขันให้ขึ้นมาครับ มันก็จะเข้ามาใกล้สายมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราขันคลายออกนะครับ มันก็จะห่างสายลงไปนะครับ ซึ่งความสูงต่ำของปิกอัพนะครับ ก็จะส่งผลต่อเสียงด้วยนะครับผม ถ้าเราตั้งให้มันสูงขึ้นมานะครับ ชิดกับสายมากขึ้นนะครับ มันก็จะได้แรงดึงดูดที่มันมากขึ้นนะครับทำให้เสียงมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ มีเสียงที่ดังขึ้นนะครับ มีแรง output ที่มันมากขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียคือถ้าเราตั้งใกล้มากเกินไปนะครับ เวลาที่สายมันสั่นนะครับ แรงดึงดูดของแม่เหล็กนะครับจะทำให้สายมันหยุดสั่นได้เร็วขึ้นนะครับทำให้ตัว sustain เนี่ยมันสั้นลงนะครับ แล้วก็ sound อาจจะมีความแข็งมากเกินไป ถ้ามันอยู่ใกล้มากเกินไปนะครับผม แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราตั้งต่ำมากเกินไปนะครับ พอมันอยู่ห่างมากๆเนี่ย มันก็รับแรงดูดนะครับ แรงสั่นจากสายได้น้อยลงนะครับทำให้ตัวเสียงนะครับมีความบางเบานะครับ แล้วมีความที่เรียกว่าเสียความคมชัดไปนะครับ อันนี้ก็ต้อง balance ให้ดีนะครับ เพราะว่าบางคนดีดหนักดีดเบาต่างกันนะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ การขันสูงต่ำเนี่ยก็เลือกเอาตามชอบนะครับผม สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะครับ ก็คือเรื่องของกายภาพของตัวสายกีตาร์นะครับ สายกีตาร์สายบนนะครับ จะมีขนาดที่มันใหญ่กว่านะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ความตึงได้แรงนะครับ แรงสั่นที่มันมากกว่านะครับ สายเบอร์เล็กกว่านะครับ ก็จะมีแรงสั่นที่น้อยลงนะครับ แล้วก็ได้แรง output ที่มันน้อยลงนะครับ วิธีการตั้งนะครับ เราก็จะตั้งสายล่างๆนะครับ ให้มันมีความเอียงขึ้นมาหาสายที่มันชิดมากกว่านะครับ มากกว่าสายบนๆนะครับผม แล้วก็วิธีการตั้ง balance นะครับ เราก็อาจจะลองเริ่มจากปิกอัพตัวหนึ่งก่อนนะครับ ผมอาจจะเริ่มจากปิกอัพตัว bridge นะครับ สมมติว่าผมตั้งตัว bridge นะครับ ได้เสียงสายบนที่โอเคแล้วนะครับ สายล่างโอเคแล้วนะครับ ผมก็จะมาตั้งนะครับตัว middle ต่อนะครับ ซึ่งวิธีการตั้งก็คือตั้งให้ balance ให้ volume นะครับมันพอๆกันนะครับผมเรื่องของตำแหน่งปิกอัพนะครับก็จะเหมือนกับการที่เราใช้ pick ดีดนะครับ ถ้าเราดีดบริเวณ neck pickup นะครับ มันก็จะสังเกตว่ามันจะมีความความสั่นความดังมากกว่านะครับ ถ้าเราดีดที่บริเวณตัว middle นะครับ เสียงก็จะมีความแข็งขึ้นนะครับ มีความดังที่ลดลงหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราดีดตรงบริเวณปิกอัพ bridge นะครับ สังเกตว่าเสียงจะแข็งที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีความดังที่น้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการตั้งปิกอัพก็คือตั้งนะครับตัว bridge เนี่ยให้สูงที่สุดนะครับ ตัว neck เนี่ยจะอยู่ต่ำที่สุดนะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับ ผมอาจจะเริ่มตั้งจากตัว bridge ก่อนนะครับสมมติว่าผมได้ความดังของตัว bridge ที่ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ ผมก็จะมาตั้ง ตัว middle นะครับให้มันมีความดังพอๆกันนะครับ แล้วค่อยมาตั้งตัว neck นะครับให้มันมีความดังที่ balance กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมาไล่เช็คนะครับว่าปิกอัพแต่ละตัวเนี่ยมีความดังนะครับ มี volume ที่มันใกล้เคียงกันหรือยังนะครับ เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ปิกอัพตัวใดตัวหนึ่งนะครับมี volume นะครับที่มันดังโดดกว่าเพื่อนนะครับ เราจะจัด balance มันที่เราเล่นได้ลำบากนะครับ ถ้ามันมีตัวใดตัวหนึ่งที่มันดังมากเกินไปนะครับ อันนี้ก็ต้องจัดให้มัน balance ที่ใกล้เคียงกันนะครับผม แล้วก็ส่วนของคันโยกนะครับ คันโยกจะสัมพันธ์กับสปริงที่มันอยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็เหมือนกับตัว Sunburst นะครับ ก็คือทีมงานของ Music Plant เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะตั้งสปริงมาค่อนข้างแข็งนะครับ <laughs> ทำให้มันโยกลำบากนะครับนะฮะเราก็จะคลายนะครับ เพราะว่าเขาขันมาสังเกตว่าเขาก็จะขันมาสุดเลยนะครับ ซึ่งข้อดีของการขันสุดนะครับทำให้สายมันมีความตึงมากขึ้นนะครับ ถ้าใครที่ชอบแบบสายตึงๆหน่อยนะครับ ก็อาจจะขันให้มัน ให้มันล้ำเข้าไปนะครับทำให้สายของเราเนี่ยมันมีความตึงมากขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบสายตึงๆหน่อยนะครับ แต่อันนี้ผมจะชอบสายแบบค่อนข้างนิ่มนะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับ แล้วก็นะครับคันโยกนะครับมันก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนตัวนะครับผมจะชอบตั้งหย่องให้มันลอยจาก body ขึ้นมานะครับ แต่นี่เป็นตัวอย่างครับ อันนี้คือพอสปริงมันถูกขันไปจนสุดนะครับ ตัวหย่องนะครับมันจะแนบกับ body ลงไปเลยนะครับทำให้สายมันมีความตึงนะครับ ซึ่งไอสายที่มันตึงมากเกินไป ผมรู้สึกว่าเวลาที่มันแกว่งนะครับ มันจะแกว่งได้น้อยมากกว่าสายที่มันมีความตึงที่มันพอดีนะครับทำให้ sustain มันสั้นนะครับ แล้วก็มี sound ที่ค่อนข้างแข็งนะครับ ผมก็จะตั้งนะครับหย่องให้มันลอยขึ้นมานิดนึงนะครับ ให้มันใช้คันโยกได้กำลังดีนะครับ ซึ่งนะครับการใส่สปริงเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบนะครับ บางคนใส่ สี่ ตัว บางคนใส่ ห้า ตัว บางคนใส่ สาม ตัวนะครับ อันนี้ก็ลองหา balance ที่มันเหมาะกับตัวเองดูนะครับว่า แต่ละคนเนี่ยชอบแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบใส่แบบสามตัวนะครับ ผมก็จะ ใส่ไว้แบบนี้เลยนะครับ ก็คือตัวกลางจะอยู่แบบตรงๆนะครับ แล้วก็มี สอง ตัวด้านข้างจะเฉียงออกมานะครับ แต่ว่าจัดขันนะครับคลายออกมาให้มันมีระยะที่พอดีนะครับทำให้ตัวคันโยกครับมันใช้งานได้นิ่มนวลมากขึ้นนะครับผม ซึ่งส่วนตัวผมมองว่ามันก็จะส่งผลกับ sound โดยรวมด้วยนะครับผม ผมก็จะคลายออกมานะครับ ใช้นะฮะตัวไขควงนะครับในการคลายออกมานะครับ ผมก็จะตั้งสปริงให้มันมีระยะที่มันประมาณนี้นะครับ คลายออกมาจากเดิมนิดหน่อยนะครับ ก็ถอยออกมาสักประมาณสักประมาณเซนหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเราเล่นคันโยกนะครับ สังเกตว่ามันก็จะเริ่มสั่นได้นะครับผม ซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันทำให้ sound ที่ออกมามันมีความนิ่มนวลมากขึ้นนะครับ มากกว่าแบบสายตึงๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นพื้นฐานการ setup กีตาร์ Strat แบบง่ายๆแบบที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองดูนะครับว่ากีตาร์นะครับแบบเดิมๆนะครับราคาประหยัด สองพัน กว่าบาทแบบนี้นะครับถ้าเราไม่อัปเกรดนะครับซื้อมาแบบเดิมๆเนี่ยมันจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ มันจะเล่นได้ไหมเสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะไปลองเล่นให้ฟังนะครับ ทั้งแบบเสียง clean แล้วก็เสียงดันเลยนะครับผม สรุปนะครับผมหลังจากที่ไปลองเสียงมานะครับผมก็พบว่ากีตาร์ราคาประหยัดแบบนี้นะครับต่อให้เราไม่นำมาอัปเกรดมา modify นะครับมันก็ยังให้เสียงที่ค่อนข้างโอเคนะครับยิ่งถ้าใครเล่นเสียงแตกเป็นหลักนะครับเสียงแตกค่อนข้างหนักหน่อยนะครับปิกอัพแบบเซรามิกนะครับมันก็ให้ gain ที่ค่อนข้างแรงอยู่แล้วนะครับผมส่วนเรื่องของเสียง clean หรือว่าเสียง drive นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับมีความหวานมีความกลมกล่อมที่ค่อนข้างโอเคนะครับโดยรวมนะครับไม่มีความแหลมเกินไปหรือว่าบาดเกินไปนะครับไม่แข็งเกินไปหรือว่าไม่บวมเบลอจนเกินไปนะครับทุกๆอย่างนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคนะครับใช้งานได้จริงนะครับถ้าใครที่มีงบจำกัดนะครับซื้อกีตาร์ไปเพื่อหัดเล่นก่อนนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับผมก็ถือว่าเป็นกีตาร์อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะครับถ้าใครที่มีงบสัก สองพัน บาทนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับ Umeda นะครับรุ่น ST-10 นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมและพบกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ